การแข่งขันในศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า มีการเผชิญหน้าที่น่าติดตามระหว่างบลูเวฟชลบุรีและแบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ดซึ่งเป็นการปะทะระหว่างทีมอันดับ ห้า กับทีมอันดับ สาม แต่ผลสุดท้ายกลับเป็นเหยื่อกันเสมอในสกอร์ สองถึงสอง ในนัดที่ ยี่สิบสอง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บลูเวฟที่เป็นเจ้าบ้านของเกมนี้เริ่มต้นได้ดีเมื่อกฤษ อรัญสัญลักษณ์ยิงประตูนำก่อนในนาทีที่ แปด ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายรายคาดการณ์ว่าบลูเวฟจะได้รับชัยชนะ แต่ในช่วงครึ่งหลังของเกมธนวัฒน์เกิดบางระจันและพิชยุทธกิติภานุวงศ์จากทีมแบล็คเพิร์ลกลับมาโจมตีอย่างรุนแรงทำให้ทีมเปลี่ยนนำกันไป สองถึงหนึ่ง ในนาทีที่ ยี่สิบสี่ และ สามสิบห้า และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจบลูเวฟไม่ยอมแพ้พวกเขาสู้กลับมาและศุภวุฒิเถื่อนกลางยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ สามสิบเก้า ทำให้เกมสุดท้ายเสมอกัน สองถึงสอง การเสมอนี้ช่วยให้บลูเวฟรั้งอันดับ ห้า และแบล็คเพิร์ลยังคงอยู่ในอันดับ สาม ของตาราง MEA ฟุตซอลไทยลีก แต่นี่ยังไม่จบในวันเดียวกันศรีนครินทรวิโรฒไอมาเน่ชนะราชนาวี สามถึงศูนย์ และเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ชนะสุราษฎร์ธานี สี่ถึงสอง ทำให้การแข่งขันในศึกนี้มีความเคลื่อนไหวและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น ตาราง MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคม หกสิบแปด เศร้า การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ยี่สิบสอง นัด สิบแปด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ เก้าสิบหก ประตูได้ ห้าสิบเจ็ด แต้ม ห้องเย็นท่าข้าม ยี่สิบสอง นัด สิบเจ็ด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ เก้าสิบเจ็ด ประตูได้ ห้าสิบสี่ แต้ม แบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ด ยี่สิบสอง นัด สิบสี่ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หกสิบเอ็ด ประตูได้ สี่สิบเจ็ด แต้ม ธรรมศาสตร์สแตลเลียน ยี่สิบสอง นัด สิบสี่ ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ เจ็ดสิบเอ็ด ประตูได้ สี่สิบห้า แต้ม บลูเวฟ ชลบุรี ยี่สิบสอง นัด สิบสอง ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ เจ็ดสิบเอ็ด ประตูได้ สี่สิบเอ็ด แต้ม ราชภัฏเพชรบุรี ยี่สิบสอง นัด สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้าสิบ ประตูได้ สามสิบแปด แต้ม แบงคอก บี ที เอส ยี่สิบสอง นัด เจ็ด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ หกสิบแปด ประตูได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม เกษมบัณฑิต เอฟ ซี ยี่สิบสอง นัด เจ็ด ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สี่สิบแปด ประตูได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม ศรีนครินทรวิโรฒไอมาเน่ ยี่สิบสอง นัด เจ็ด ชนะ สาม เสมอ สิบสอง แพ้ สามสิบเก้า ประตูได้ ยี่สิบสี่ แต้ม สุราษฎร์ธานี ยี่สิบสอง นัด ห้า ชนะ สาม เสมอ สิบสี่ แพ้ สี่สิบห้า ประตูได้ สิบแปด แต้ม ราชนาวี ยี่สิบสอง นัด ห้า ชนะ สอง เสมอ สิบห้า แพ้ สี่สิบหก ประตูได้ สิบเจ็ด แต้ม วาย เอฟ เอ ศรีราชา ยี่สิบสอง นัด สี่ ชนะ สาม เสมอ สิบห้า แพ้ สี่สิบสอง ประตูได้ สิบห้า แต้ม นนทบุรีฟุตซอลคลับ ยี่สิบสอง นัด สี่ ชนะ สี่ เสมอ สิบสี่ แพ้ สามสิบหก ประตูได้ สิบหก แต้ม เอส แบคนอร์ทกรุงเทพ ยี่สิบสอง นัด สอง ชนะ สี่ เสมอ สิบหก แพ้ สี่สิบเจ็ด ประตูได้ สิบ แต้ม ติดตามข่าวกีฬาอัปเดตล่าสุดและข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินนูส ดอท โค ดอท ที เอช Twitter เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช อินนูส YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช อินูซีน TikTok เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอททิกตอก ดอท คอม สแลช อินนูส ไลน์ อินนูส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เพจ ดอท ไลน์ ดอท เอ็ม อี สแลช อินนูส แล้วคุณคิดว่าใครจะเป็นผู้นำในศึกเมฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ลองมาพูดคุยและแสดงความคิดเห็นของคุณในการแข่งขันครั้งนี้กัน